ย
ได้ปะ
มาซอยดู
อีหยังอีหยัง
ว้าได้ใส่
เอาเสียมมาจอกจอกนี่
เสียมจ้าไม่ทำได้ใส่
ว่าพึ่งจะรอดเลิกแล้วก็เห็นแล้วก็
ไม่ใส่
เอามือยนเข้าไปกะ
ป้า
ปลาหูใหญ่เลย เอาก้อนค่อยเอา
ลาบอะไร
มา
เบิ่งได้จะถือมือถือมืออะไก่ถือผม
ถือก็โอ้ย
เออวะ
บ่เป็นหยังดอกคะแนนอย่าถึกมือก็บ่
เออได้จังหวะ
ป้า
เออ
ไม่ไม่ไม่เท่าคือหมาไหนทง
เออ
อืมกำกับบ่เห็น
กบเบาได้เห็นไหม
อ๋อโตโตบักใหญ่
ไม่เท่ามา
โอ้ตัวใหญ่เลย
โอ้
คือเห็นไม่เท่า
โย สะไปและกะสะไปและกะเห็นนั่นคือคุยมันเอามือยนและกะ
แม่น่ะ
ว้ายทง
หักขาก็บ่ได้
ว้า ว้าเบิกเยอะเลย
อือ
ว้าสีเดียว
มันผงมันอันนี้เลยจังว่าให้สะแน่
ว้า ดิ
ในท้อง
นี่แหละ
ว้
ในแม่แม่
เฮาสะ
ายทง
ก็เบาได้
แล้วก็เฮาก็เห็นเฮาสะ
งามแห่งนี้นี่
ตามห่มตาม
นี่เลยทองสีนี่ค่ะ
หกมันฮะ
มันอยู่เลยแบบนี้
อืมอยู่
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ทางน้องสาวเพิ่นสิเด็ดผักไปกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเด็ดผักอันที่เพิ่นอันนี้แหล้วเนาะโอ้เขียวงามเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้อาตะ
สบายดีเด้อแม่ซี่เด็ดไปให้แม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดส้ม คั้นส้มอืม
เด็ดเบิดเลยบ่นั่นน่ะ
บ่คือบ่ได้บ่ไอ้ทงมันให้เฮาหมุนน่ะมันคือบ่ได้นะ
อิหยังเอามีดปาดกันยังบ่ได้บ่
บ่ได้จักเสียมไปไสทงบ่เห็นเสียมน่ะหาแต่มือกูบ่เห็นเลยอืม
เขียวงามเนาะ
ทางน้องสาก็ฮักกะเด็ดนี่แหละ
นี่คือบ่เอาโนดนานนี่ซะ
นะนะเอาตัวมันใหญ่นะมันสิแก่ก่อนปลูกได้ที่ไอ้ทง
บ่รู้คือกัน
เรือหอดเดือนแล้วปะดีเลยทางไม่เฒ่ามันจะเอาไปคั่นส้มหน่อยทงเด็ดผักแล้วก็ออกไปเตาถ่าน นี่เราก็มาตัดแล้วบัด
พอแล้วมั้ง
พอแล้วบ่
มันหลายแล้ว
นี่ นี่เลย นี่ ทางน้องสาปลูกเป็น เยอะขึ้น
เพิ่นว่าน้องสาปลูกเขียวอึ้นหึ่นนั่นน่ะ ถุงยางก็ขาดดอกเพิ่นเอา
ไอ้โทงมาได้ละงามป้าไว้กัน คือบ่ลกเอาเบิดรถไอ้ทงผู้ว่ายันมัน เหี่ยว
เสี่ยวอีหยัง
พูเบิ่งตัวนั้นเอาค้างมันก่อน มันตัวมันใหญ่ก่อน
นะ ยังบ่ยอมอยู่ยังอยากได้ต่ออยู่ก็แล้วแต่เลยเนาะ
เดี๋ยวเป็นแมงหาเอาตัวใหญ่ก่อนนี่ตัวนี้เป็นดอกเลยนี่ดอกฮะเออบ่แม่น <laughs> ดอก พอเลยไอ้ไอ้ทุ่งบอกว่าพอเลยนี่เลยป่ะ ก็เยอะจริง
มันมันหลายเลยเด้สัตว์หรือว่าสิเอาอีกก็แล้วแต่
เอาละนี่เลยไอ้พ่อ นี่ป้า หาจะเอาไปให้มีเขาใช่ ไปไปกันเลย
ไป อ่ะบาดนี้ก็สิไปเตาถ่านเลยเนาะ
เด็ดผักแล้วแล้วก็สิพากันออกไปเตาถ่านหน่อยทง
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ เอารถออกมาเลย
เอารถออกมาแล้วสิไปเตาถ่านแล้ว
อ่ะโอเคเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเตาถ่านแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า
คอยเห็น
กวดถ่านบ่นี่
ฮะถมถ่าน
กวดถ่านบ่ เจ้าสิกวดถ่านบ่
บ่ยังบ่ได้ขวดดอกหั้นนะ
เออ
เบิ่งนี่อันนี้ป้านางเราถมถ่านเนาะ อ่าเตาเตาใหญ่แต่ว่าเตาถ่านป้านางนี่
ปลูกบ่น่ะ ไปใส่เบิ่ง
จักเจ้าของเพิ่นไปทางใดเด้
ท่านส้มมันละว่า เออผักกาดนี่
โอ้
เออ อ่าดีดีมาเลย สบายดีน้องสาว
อ่ะโอเคเนาะมาเบิ่งถ่านก่อนทางตู้ผู้เฒ่าก็ยังบ่มีไผมาเนาะ
ใหม่ค่ะไม่โฮม
ยังยังบ่มีไผมาเฮ็ดตูบหั้นนะก็เลย
ทางนี่มันเริ่มใหม่เบิดแล้วยังเหลือแต่ทางนี่ได้ปะ
มาแวะเบิ่งถ่านก่อน ตอนนี้ก็ถ่านเริ่มไหม้เบิดแล้ว ยังเหลือแต่เบื้องเดียวเนาะมันบ่ไหม้พ่อแม่พี่น้อง โอ้อันนี้ก็ทางน้องธงก็เปิดสองรูให้มัน อันนั้นเนาะ
ยังเหลืออีกจะมือไอ้น้องอีกเลยก่อนอีก เหลืออีกประมาณสองสองมื้อ
เปิดสองรูเลย ก็บ่รู้คือกันก็เบิ่งไปเรื่อยๆจนกว่ามันสุดเนาะ อันนี้ก็สองแปวสองรูคือกัน อ่ะเดี๋ยวหดก่อน
มา
หดบ่ให้มันนั่น หุอันนั้น
รู้
รู้อันแหละถึง กำลังสิเว้าผิดว่า หัวว่าซั่น
<laughs> ไป คุณ ใครแน่เต้ากะใกล้น้องเลยเนาะไอ้ทงเนาะ หิวน้ำขึ้นมากะ บ่เมื่อยปานใด ทางไอ้ทงเพิ่นเป็นคนหิวดอกทางน้องสาวบ่ได้หิว
บ่มีน้ำเลย
<laughs> ฮดเขาเลย ฮดสองถังก็พอเนาะไอ้ทง
ตอนเช้าเนาะหดทางเดียวกันนะ
ทางเดียวบ่ โดยทางเดียว นี่เลยฐานที่ ขวดแล้วก็เก็บเมื่อนั่นแหละ ทางทงเพิ่นก็ ลงไปตักน้ำแล้ว ไอ้ธงบอกว่าโฮดทางเดียวตอนเช้า เมื่อคืนนี้เขาก็มาจอบฐานกันจนเลิกเนาะไอ้ธง เลิกๆแล้วก็โฮดน้ำทางไอ้ธงเพิ่นเป็นเพิ่นโฮดดอก ทางน้องสาวบ่ได้สู่โฮดนะค่ะ ล้างฐานทางไอ้ธงเพิ่นเป็นคนเฮ็ด
เฮ็ดหดแล้วมันดูพร้อมกัน หดแล้วก็รู้พร้อม เอาหด
โดย โฮดแล้วก็ลูบไปน้ำตีธง ทางไอ้ธงเพิ่นก็สิถม หาหากข้าวโพดใส่บ่อนมันลุแหละก็เอาขี้ดินส่วนถมเลย
ดูไปเรื่อยๆบาด
<laughs>
ตาย
ลุไปเรื่อยๆติไอ้ธง เอ้าไอ้ธงเพิ่นเขี่ยขี้ดินลง
บ่ได้เห็นห้อยมันรู้เลยคือเสื้อบ่ได้รู้เลยไปจังเมื่อคืน
หมู่คือกัน หดน้ำเลยบัดนี้
ถ้าเห็นห้อยมันรู้นะมันต้องมัน มีแบบมันบ่เปียกดอก อัน มัน มันบ่มีห้อยตบห้อยอันนั้นเลย
โดยโดย
คืน
แล้วแล้วบัดนี้ หดน้ำฐานก็แล้วแล้วนายธง
พอแล้วบัดนี้
ไป
สิบ่รู้ดอกบัดนี้
โดย
อ่ะโอเคเนาะโอ้ เตาถ่าน พ่อเฒ่าตัวพุ่นเนาะตัวที่กอง อันนี้ก็พื้นอ่าเอื้อยน้อยหรือว่าเอื้อยก๊อกเนาะพ่อพี่น้อง
พอเฒ่าแล้วไปใส่บ่เนาะ
โอ้ จักละย่างไปทางใดล่ะพ่อเฒ่าก็ได้โหยังบ่มีไฟมาเลยเนาะ ไม้ก็ยังมาบ่ครบเนาะอุปกรณ์ แบบไม้หยังไม้ช่างไผบ่
พอเฒ่าแล้วอีกเนาะ
นี่อันนี้เตาถ่านพ่อเฒ่าตัวที่กองแล้วนี่ แต่ก็ยังบ่แล้วคักปานใดยังเหลือแต่ทางปากจูดมัน ตอนนี้ก็ทางแม่เฒ่าเราไปหาขุดกระปูเนาะ อยู่กลางนาใกล้ๆนี่แหละ
ลูกกับซื้อกินกับซื้อเขาเฮ็ดแล้วแล้วกับนั้น ได้แพงเนาะ ผม
อันใด
แบบต้มแบบนั้นนะเนาะ
อันใดอยากซื้อเนื้อกินนั่นต้องเขาเห็นแล้ว
เขาคันนานาคงกินข้าวเฮ็ดแล้วแล้วแพงเลย
แพง
อืม
ตัวเขาเห็นแล้วมันก็แพงแหล้ว
แพงเลย ต้องเขาซื้อมาเฮ็ดเฮ้ย
จะสิเห็นหยังไรนี่
เฮ็ดตัง
ตั้ง
เห็ดตังเออ
แม่เท้าเราสิขันสมบ่ ค่ะ
เริ่มมากก็เหมือนกันมาก
อืม หัวหนังย่อยพอดีคันสูง อืม
จะกินข้าวแล้ว
นี่เลย
กินนะ
กินแล้ว
จำ
โอ้
น้ำแกงไปแล้วเนี่ยคือ
จำน้ำแกง
เฮาคือกันกินน้ำกิน
นกนี่ก็ให้ปลาพร้อมนกนี่ก็
เนาะ
ให้ปลา
อืมเอาสบายดีป่ะเฒ่า
สบายดี
หาไว้นี่ก็ได้ที่เขา พอเท้าเพิ่นเช็ดตังไอ้ทงเอ้ย
มาแต่ก่อนยังเว้ากัน พวกไปซื้อก็
เฮ็ดตู้เฮ็ดหยังบ่หรือว่าหยัง
เฮ็ดตั้งก่อน
เฮ็ด เฮ็ด
ทางพอเท้าเพิ่นก็เฮ็ดตัง
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
ลูกกินข้าวแล้วแต่ยัง
หายังบ่ได้กินน่ะกะ หนึ่งข้าวเก็บผักก็มาเลยหนึ่งหนึ่งข้าวคนหนึ่งแล้วแต่มื้อเช้านี่ค่ะ พอเท้าเพิ่นตังนั่งเพิ่น มันตังที่เพิ่นเนาะ เธอ ไง เจ้า
พยายามแล้วนั้น
ยังบ่ได้
ยัง
พยายามแล้วก็บางทีก็ มาปิ้งเลย
มาที่ไปเท้า พอเท้าเพิ่นก็เคลียร์พื้นที่นะครับ แปลงดินให้มันเที่ยงกัน
เฮ็ดตังโต๊ะน้องสานั่งอยู่บ่ เฒ่าสิเฮ็ดตังน้อยอันนี้ โอ้เฮ็ดตั้งกันตัวที่น้องสานั่งอยู่นั่นแหละ หรือว่าไปหาแม่เฒ่าบ่เฮา
แม่เฒ่าเราอยู่ในไส
ไปนำกันผู้
ไปหาแม่เฒ่าคำ
มันจะค่อยเห็นนั่นแล้ว มันจะค่อยเห็น มันจะค่อยเห็นน้อน นั่นแหละแม่นแหละชุมนั่นแหละ
อืมโอเคโอเค
แล้วน้อยแล้วเนี้ยก็ไปผู้มด นี่น้อยก็
อ๋อน้อยๆนี่ก็ไป
เออไปเห็นเห็นหมู่อยู่หันจ้ะ
เออ
ไหหน้าพุ่น
แม่นแล้วชุมนั้น
นางน้อยนะบ่
จอกจอกได้
อืม
เพิ่นน่ะนะคุดอันนั้นก็ปูแล้วมั้ง
เออชุมนั้นแหละ
เออไป
ไปลงลงลุมลงลุม
ชุมนั้นถึงหมดละ
ลงอ่า ลงกลางนาก่อน โอเคเนาะเดี๋ยวไปหาแม่เฒ่า อยู่หลุม อยู่กลางนาอยู่นี่เนาะ ตอนนี้ก็พากัน ไปตามทางอันนี้เนาะ คนเที่ยวไปเที่ยวมาตลอดทางอันนี้ โอ้น้องสาก็ไวอีหลี ย่างไวอีหลีน้องสาเพิ่น ฮอดกลางนาแล้ว โอเคเนาะเดี๋ยวเข้าไป หาเบิ่งทาง ไอ้ก๊อกกับแม่เฒ่าเพิ่นอ่าหาขุดกระปูเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ มาต่อ บ่ เอาสบายดีแม่เฒ่า
สบายดี
เอาเอ้ยก๊อก
หาเขียดหากบหาเพียงนี่ล่ะ
ขุดกระปู เอา เอาสบายดีแม่เฒ่า
เร็วๆเฮ็ดดูสาธุดูเร็ว
สบายดีน้องเหล่
ๆเฮ็ดเร็ว
สบายดีไหม
สบายดีนางน้อยโอ้อันนี้ก็มานั่งเผาอันนี้ก็ได้
ๆเมืองนี้เพิ่นยกมือสบายดีเพิ่นน่ะ
สบายดีด้วยมั้ย
อ๋อได้กบได้กบโอ้ตัวใหญ่หนึ่ง
มามัมมีแต่ยังมามัม
แม่เฒ่าได้แล้วนี่
เห็นยังก็มั่มเบิดดอกนางน้อยเพิ่น โอ้ อ่ะเดี๋ยว
ข่าวนะมัมแล้วบ่
ไปดำมันรู้อ่ะ
ไอ้น้อยยืมไอ้น้อยจะนี่เฮ็ดตัวนี้ลองเบิ่ง คุณลองเบิ่งก็ได้ข่อย
ได้อยู่บ่สะหอยนะ
เจ้าขัวยังใช่ไหมเฒ่า
โอ้หอย
ขัวหอย
หอยไม่ได้อยู่งามๆมื้อนี้
ได้บ่
อือ
ยามกลางคืนบ่ได้มาก้านเบิ่งเนาะ
เด็กทิมมันก็เด็ก
จังว่า
อืม ขัวเอาหอย
จังว่าเขียนออกบ่จัก
โอ้หอยคือ
การยังได้ขายกับมือ
ก้อย ก้อย
อิหยังอันนั้นใหญ่ๆใหญ่ๆ
ดินเหนียวเนาะ
ก็บ่ได้เหนียวปานใดนะ มันเป็นดินทรายอยู่เด้ตอน
มันยังเปียกอยู่เนาะนี่
ยายยายยายเปียกอยู่
พอ น้ำยังบ่แห้ง
โอ้ก็แห้งแล้วนะยังบ่ได้แห้ง
น้ำหากะแห้ง
เจ้าข่อยเนาะ
นะ กุดปะคุมาปวดปวดใช่โก
ใจจะได้แท้ไงคือนำฉันให้
น้ำแห้งก็ไงเครียดก็มุน
เป็นที่เดินห้าคุณแดง
ได้กระปู
ปูก็มาแกงใส่อีหมู
โอ้กระปุกไม่แตง
ฮะ
บ่แม่นใดกับปูกะ
ตัวผู้ อะ
บ่แม่นใด ได้หลายๆ
ตัดพื้นแต่เช้าเนาะปะบน
รถจนมาแต่ตัดพื้น
แล้วก็ปลาบนกับน้ำมันใส่เนาะ เทียบแล้วก็เล่ากับวานเขาใช่เนาะ
พอเห็นแล้วไอ้ทงหูนี่คอย้จะพูดหูนี่มัน
โอ ยคนไงเทกันไงกันไงไปแท้
จนหมดคู่อันบอก
จนนี้คู่อันนี้ได้
โอ้
ท่านไทย
ลูกคำมันมี
ตาพุโตกเนี่ยมันก็
เดี๋ยวพูดเอานะยืมคุณเฮียพูดลองเบิ่ง
ดินมันเปื่อยมันจานแล้วคุณก็ว่านมันก็ดี
นี่ทงคอยจะพูดหูนี่ลอง
โอ้ สร้างเห็ดหลัง
หูนี่จ้า
เขาบอกว่ามันสิโทมันสิตายเลยคุณบอก
อืม
เขางามซื้อ
เขางานคือ
เบิ่งก็ซ้ำนี่ก็ได้หกสิบปลายเนาะ
ได้คิดชอบ จานใครก็มาตื่นผู้ดีแทนใครก็มาตื่นมันมาอีกช่วยที
เอ๊ะ โอ้
โอ้
มือ
เจ้าก็ได้ ตื่นมันก็ไม่เท่า กัน
มา มันก็ดี มาเป็นคนหูผู้ดี
โอ้ย
เบิ่งไว้เท่า
เครื่องระบายหน่อย
โอ้ยจากเข้าใน
อ่ะ โอเค
โอ้จากเข้าใน
เนาะ อ่าตัว
จากเข้าในอย่างนี้เออเอาหา
มาบุกหาอยู่หากินแต่เช้าเนาะพี่น้อง
ไม่ว่าครบนะ
สวยๆจักหน่อยนี่ก็
ว่าถูกไปแล้วก็ให้นำนะ
นี่นี่จุ๊บ นี่นี่จุ๊บ
นางน้อยว่าเลี้ยวให้แล้วก็ให้แล้วเดี๋ยวมัน
ไปหน่อยฮะ
ให้นะจะไปนำ
ให้นำ
หายน้ำบ่อนนี่
ให้นำกิ๊กกิ๊กกันไป
หายน้ำบ่อนนี่ก็โอ้ย
ให้นำผู้ใด
ให้นำสู้เลยคือว่า
นั่งสู้
นางน้อยนางน้อยเจ้าเจ้าเอ้ย
เรื่องบ่ให้ได้เอาด้วย แม่แท้มันทามาดูเสียงมัน
แล้วก็ให้แล้วเด้บัดให้แล้วก็
ให้
น่าคุดแน่เออ
ครัวเพิ่งเท่านี้บ่มีบ่เนาะ
นี่เขาเห็นนะหูแปรจะเบิ่งเนาะ
ติดน้องสาบ่ให้นำนี่
กำลังเปียกๆ
เด็กถอยได้นี่ เด็กถอยได้นี่ได้
เอ้าอุ้มหยอกเพิ่นตลอดเด้เพิ่นก็อันนั้นแหละบัดนี้เมื่อก็หายนำ
มึงแหละ ยืมหายนั่นแหละได้บ่
เออขุดอยู่กระปู คุยไปกระปูกับกระปู
เออ
เอาหอยเอาหอย
เห็นหอยก็เอาหอยกบก็เอากบ
เอาจะ จุบเอา
มันจะเห็นกบเนาะ
เอาไปเบิดเนาะ
บ่เห็น
แม่มอย่าง เอาจุ๊บๆนี่ จุ๊บอันนี้นี่
ไม่
อ้าไอเทิงไอเทิงมา เดี๋ยวจุ๊บๆอันนี้นี่นี่นี่ ไปใส่ จุ๊บจุ๊บ มันหนังก้นเตียงก็เลยจุ๊บ เอาหนัง
เจ้าบ่ได้คูดบ่ใช่ไหมครับ
พอเห็นหูแปะไอ้ทงคอยพูดตัวนี้
โอ้บ่เห็น บ่เห็นเสียมเจ้า
ไม่เอาเฉย แค่แน่แล้วกันกบ เออยนไปแล้วก็ เออเพิ่นเห็น
เด้นี่
ใช้
เป็นแปลนเลย
ใช้ยน
แม่นบ่น้องแลหูเป็นแปนนะฮะ ใส่หูเป็นแปน แม่นบ่ป้าน่าสงสัยมีกบบ่จักนี่นะน้องแหละ
คอยอันนะง่ายเบิ่งอันนะคอยคอยง่ายได้เนี่ยแต่ไปดูนี่หน่อยก็จดก็บ่รู้สึกเลย
บ่
นี่ไอ้ทองหูแปะเขาเห็นในเงาไหมนะ
นี่ เอ้ยน้อยเราสิได้กบตัวใหญ่ๆนี่ออกมานี่
ป้านี่ ไอ้น้อยนี่ป้า ไอ้น้อยนี่ป้าไอ้ทงไป
นี่หูหูใหญ่ๆเบิ่งดูฮะสงสัยมีกบนะ
เบิ่งนะ นี่
ไปแล้วหามือเอาฉีดด้วยฮะ
ไปไม่เมื่ออาเซียมแล้วบอก
ไป
เนี่ยมันข่าวเป็นหนึ่ง
หน้านี่หูนี่ก็ ก็
เออ
หน้าที่จะมีกบเลย
นี่กูโตมาแล้วเนี่ย
ยาย
ยาย
โอ้ย
นะเดี๋ยวรุ่นๆเนาะกบกบน้องเอ้ยน้อยนี่
มันจะเป็นยังไงโอ้
สงสัยโตบักใหญ่พามือจ้างอยู่กบนี่นะเอาเบิ่งเอาเบิ่ง
มันอยู่ในโกกามจะได้
กบกบกบ
พูดไปตามห้องอันนี้
เฮ้ยเอาอัน
โคกระปูมันจุ๊
ไม่ใส่ตู้อะไรแบบนี้
เดี๋ยวเว้ย
โอ้ยกบลังแข็งว่าซะ เดี๋ยวบ่แม่นหรือว่าเป็นกบของแท้
ของเฮาก็เลยแค่ว่าเนี่ย เสียบ่
โอเคเอาลังอ่อนเอา
เอาหมดกูหลังละ
มันได้ไปพูดหน้าใหญ่
นี่นี่ไม่น้อย
เลิกบ่
มันไม่คุ้ม
คือว่าหูบักใหญ่นึงสงสัยอยู่
ชุดไวละ
น้ำกลางได้
บ่แม่นหูสุดเลย
ชุดไม่ได้
คนตรงนี้ อืม
ปูวะ ปูกล้าม
เอาเอามัน มันเอามันยังไม่ทัน น้ำมาแห้งทันได้แห้งแล้วก็มันขึ้นมาเอ้หูนี่แหละ หัวไปแล้วกบเบา
เอา นะฮะได้อีแล้วได้อีแล้ว
กบเบาอีโพอีเบเอ
ยังไม่ค่ะ
้ย
ได้ปะ
มาซอยนะ
อีหยังอีหยัง
กบ
ป้าได้ใส่
กบ เอาเสียมมาจอกจอกนี่
เสียมจ้าไม่ทำได้ใส่
ว่าพึ่งจะรอดเลิกแล้วก็เห็นแล้วก็
ไม่ใส่
เอามือยนเข้าไปกะ
ป้า
ปลาหูใหญ่เลย
เอาก้อนค่อยเอา
มา
เบิ่งได้จะถือมือ ถือมืออะไก่ถือกบ
ถือกบโอ้ย
เออ
บ่เป็นหยังดอกคะแนนจะถึกมือก็บ่ <laughs>
เออได้จังหวะ
ป้าไม่ไม่เท่าคือหมานไห้ทง
อืมกำกับหง
กบเบาได้หั่นน่ะ
ปอโตตัวบักใหญ่
ไม่ทำมา
โอ้ตัวใหญ่เลย
โอ้
คือเห็นไหมเท้า
โย สะไปและกะ
แม่น่ะ
สะไปและกะเห็นนั่นขี้คุยมันเอามือยนและกะ
ผู้ ผู้
ว้ายทง
หักขาก็บ่ได้
ว้า
ว้าเบิกเยอะเลยค่ะ
ใหญ่เลย
อือ
ว้าสีเดียว
มันละผงมันอันนี้แล้วจังว่าให้สะแน่
นี่
ไม่พอแม่
นี่แหละ
ว้
แม่แม่
เฮาสะ
ายทง
ก็เบาได้
แล้วก็เฮาก็เห็นเฮาสะ
งามแห่งนี้นี่
ตามห่มตาม
นี่เลยทองสีนี่ค่ะ
หกมันฮะ
มันอยู่เลยแบบนี้
อืม
ว้า
อยู่หั่นแหละกบเบา
ไม่เท้าได้สองตัวผมจะมาเบิ่งในขู่ไอ้ทง
น่ะมันก็ผงมันเนาะ
ไอ้ทงจะมาเบิ่งในขู่ไหมน่ะ
วบวบอยู่
โตสามมียังนี่ในขู่จะเบิ่ง
นี่มันปู เหี่ยวจิกเลยนะ
ว้ายทงมันสิเต้นออกน่ะ
ตื่นนี่อยู่เนาะ
หักขาแล้วบ่เป็นหยังเนาะ
นั่นน่ะมัน
จะเบิ่ง
เอาแหละใส่แล้วกบไอ้กอกนะ
ออกเนาะ เอายางไปตามขี้เหนียว
ไม่ได้ทง
โอ้บ่ได้กบซ้ำมึงแม่เฒ่าได้เอาได้เอา
อืมแม่เจ้าก็มีมันกบมันเคยแล้ว
โอ้ยคอยหากินมันอันนั้นอยู่บ้านอยู่เนาะคอยหากินมันเท่าใด
ขาก็ไม่เอามา เอามาจะโอ้ทาง
อืม
อืม
การเช็ดมือบ่ได้เครื่องก็ยังค่อยได้ล่ะ
อ่ะโอเคเนาะทางน้องธงก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวมาพบมาพ้อกันในคลิปหน้าเนาะในคลิปนี้ทางน้องธงก็ สิได้ลาแม่ๆ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะพ่อพี่น้องทางน้องธงว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย
แล้วก็
นำแม่เอฟ
มือหน่อยๆแล้วก็ที่คุยมันเฮ็ดเอามือเล็กเฮ็ดเอา
ซี ก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่ เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปของน้องธงตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะทางน้องธงก็สิขอลาไปก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยเอาตอนนี้ก็ สิได้จบคลิปไปแล้วเนาะเอาสบายดีเด้อเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดีเด้อได้ยินอยู่บ่เนาะ น้องสาสบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย
โอ้โอ้
อ่ะทางน้องธงก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
นี่ยายนี่